ไม่ก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนั่นแหละไม่
Have
ไม่ก็คือไม่มีขอบเขตโลก
Not means no limit
ไม่ก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
beyond all boundaries.
ไปเลยสิออกไปไกลๆเออ ไม่ก็คือไม่มีขอบเขต
Means no limit.
ก็ไปไกลๆเลย
So become far out.
แค่นี้แค่นั้นดิ เลยหูเลยตาไปสิ
Yeah.
เลยรู้เลยไม่รู้ไปเลยเห็นไม่เห็นไป
Ears.
ไปแบบสละไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาไปแบบสละตัวสละ
The way that you give
ไม่ก็คือไม่มีขอบเขต
No
ไม่ก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่ก็คือไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Even not having itself.
什么的，看不看什么的。
ไม่ก็คือไม่มีขอบเข
不的话就是无边无际，不是不就即是不。
ตไม่ใช่ไม่แค่ไม่ ไม่ก็คือไม่มีขอบเขตลูก
不的话就是无边无际，
ไม่ใช่ไม่แค่ไม่
不是不就即是不。
ไม่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不的话就是要和不要都不要，
ไม่ใช่ไม่แค่ไม่
不是不就即是不。
ไม่ก็คือไม่มีขอบเข
不的话就是无边无际。
ต ไม่ใช่ไม่แค่ไม่
不是不就即是不，
จะได้จะได้โดยเนื้อหามหากรุณาไป
这样才能以大悲的内容
ทั่วพร้อม
全方面
ทั่วถึงทั่วพร้อมโลกธาตุสังสวัสดิ์
到达到处整个轮回世界。
พอมาแค่มันก็แค่แหละ
你光怎样就是极限这样，不光不的话就熄灭，
ทำไมแค่ไม่มันก็ดับแค่ดับไม่แค่ไม่มันก็ตัดแค่ตัด
是熄灭。
มันยังไม่ได้เป็นประโยชน์สังสวัสดิ์เลย
不就只是不的话就结两世界，你都没有利益到轮回世界。
ไม่ก็คือไม่มีขอบเข ต
如果不的话，就是无边无际，
ยิ่งกว่าไม่ยิ่งกว่าไม่ไม่
超越不，超越不不。
ก็ไปสิไม่มีขอบเขตไป
就去嘛，无边无际出去，
เลยรูปเลยนามไปเลยสรรพสิ่งเลยสรรพธาตุไป
参透具象抽象，参透万事万物，参透轮回世界，参透的穿透出去，
เลยตัวเลยไป เลยตัวเอาเลยตัวไม่เอาไป
穿透那个要，穿透那个
เลยไม่เลยไม่ไม่ไปก็ไม่มีขอบเขตไปสิ
不要出去，穿透那个不，穿透不不出去，无边无际出去。
อยู่แค่ไม่ไม่ไม่ไปอยู่แค่เอาไม่เอา
别光只是待在对或不不，要或不要，
ไปอยู่แค่อยู่
别光只是待在相应，
มันก็ แคบอยู่แค่นั้น
那么就是相应的狭隘在那里。
เลยไม่ไม่ไม่อีกสิ
就再穿透不和不不出去吧。
เลยเอาไม่เอาไป
就再穿透要和不要，
ไม่เอาสละตัวไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不要舍掉不要，要和不要都不要。
เลยเอาไม่เอาไปสิ
就穿透要和不要出去吧，
เลยไปอีก
就再穿透出去。
นั่นแหละไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆลูกมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้างไปเรื่อยๆ
就不断不断的无边无际出去，不断的无痕迹清洗，空清洗出去。
นี่ไม่ให้มันหมดทั้งตัวสละหมดทั้งตัวไม่สละหมดทั้งตัวเอาตัวไม่เอา
舍也玩，不舍也玩，要也玩，不要也玩，就是全然
ต้องหมดใจ หมดแม้กระทั่งตัวหมดเองหมดทั้งตัวหมดตัวไม่หมด
无玩也玩吧，不玩也玩吧，全然吧，
ไปเลยสิ
就出去吧，
เลยไม่ไม่ไม่ไปเลยเอาเลยไม่เอาไป
就穿透不和不不，穿透要和不要出去。
ไม่มีขอบเขตไป
无边无际出去，空不要空。
ว่างไม่เอาว่าง ไม่มีขอบเขตไปลูกว่างไม่เอาว่าง
无边无际出去吧，空不要空。
คงไปเย้าคง เลยเลยลูกเลยเอาเลยไม่เอาไปไม่มีขอบเขตไป
就穿透要和不要出去吧，无边无际出去。
ดำริไปเรื่อยๆไม่มีขอบเขตสิอย่าแค่นี้แค่นั้นเออ ไม่คือไม่มีขอบเขตไปสิ เลยไม่ไม่ไม่ไปไม่ใช่ไม่แค่ไม่ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาก็ ไม่มีขอบเขตไปส
Không lấy thứ cái không lấy cũng không có giới hạn đi.
ิ ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยก็ไม่มีขอบเขต
Không lấy cả lấy cả không lấy
ไปสิลูก
cũng không có giới hạn đi con.
อย่าแค่ไม่เอาอย่าแค่ไม่เอาตัวไม่เอา
Đừng giới hạn, đừng giới hạn nữa, không lấy cái không lấy,
ไม่มีขอบเขตไปสิ
không có giới hạn đi.
ปรับไปสู่มหากรุณา ส
Chuyển đổi thành đại bi đi.
ิ จะได้ว่างล้างกัน ไปไร้ร่อง
Sạch trống không kiểu
รอยล้างกันไป
vắng vắng dấu vết lửa lẫn nhau.
ไม่ก็ไม่มีขอบเขตไป สิ
Không cũng không có giới hạn đi.
อย่าไม่แบบพัวพันกับไม่อย่าไม่ แบบผูกพันกับไม่
Đừng không theo kiểu trói buộc với không,
อย่าไม่แบบเอาไม่
đừng không theo kiểu lấy không.
ไม่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา สิ
Không lấy cả lấy cả không lấy đi.
มันไม่ใช่การก่อหลัก
Nó không phải là sự bám cọc,
มันไม่ใช่มันไม่ใช่การก่อหลัก มันไม่ใช่การหาหลักเกาะ
nó không phải sự bám cọc, không phải là sự tìm cọc để bám,
ไม่ใช่ว่าไม่มีหลักเกาะไม่ใช่ว่าไม่มี หลักจับมันไม่ใช่การจับไม่ใช่
không phải là không có cọc để bám,
การเกาะ
nó không phải là sự bám, không phải là sự bám.
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ ทั้งไม่ใช่
Thứ mà không phải cả phải cả không phải,
มันไม่ใช่อะไรกับอะไร
nó phải cái gì với cái gì,
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้ง ไม่ใช่
thứ mà không phải cả phải cả không phải,
มันไม่มีผู้เกาะมัน ไม่มี ผู้จับ
nó không phải, nó không có người cọ, không có người
มันมีผู้เกาะมีผู้จับ มันก็ต้องหา
Nếu mà có người cọ,
หลักเกาะหาหลัก จับ
có người bám thì sẽ là kiếm cái bám,
มันไม่ใช่การหาหลักเกาะหา หลักจับ
không phải tìm kiếm cái cọc để bám.
สิ่งที่มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Thứ mà không có cả có cả không có.
สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Thứ mà không níu giữ, thứ không níu giữ,
มันไม่ใช่ การหาหลักเกาะมันไม่ใช่ การหาหลักจับ
không phải là tìm cái cọc để bám giữ,
มันไม่ใช่การหาหนทาง
không phải là sự tìm kiếm
มันไม่ใช่ว่าต้องมี ทางเดิน
con đường, không phải là con đường.
สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
Thứ mà không dính cả dính cả không dính,
มันไม่ใช่การหาสิ่งยึด
nó không phải là sự tìm kiếm
มันไม่ใช่การหาที่ยึด
để bám víu,
มันไม่ใช่การหาอะไรยึด
không phải tìm kiếm cái gì để bám,
มันไม่ใช่ การคอยยึดอะไร
không phải là bám víu cái gì.
สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอ ง
Nó không dính cái gì không
ไม่มีทั้งหนทางไม่มีทั้งผู้เดิน ทาง
Không có người đi đường và không có con đường,
ไม่มีทั้งหลักเกาะไม่มีทั้งผู้เกาะหลัก
không có cả cái cọc và người bám cọc.
ไม่มีหลักให้จับไม่มีทั้งผู้คอยจับหลัก
Không có cọc để bám mà không có người bám cọc.
ก็เพราะว่า
Bởi vì
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ ม
nó không có cả có cả không có.
ี ไม่ก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้ง ไม่ม
Không có nghĩa là không có cả có cả không có.
ี ไม่ก็คือไม่มีแม้กระทั่ง
Không
ตัวไม่มีเอง
có nghĩa là không có ngay cả chính cũng không có.
หมดการพัฒนาการ ปลดล็อก
Mở khóa
ปราศจากข้อผูกมัด
hết sự trói buộc.
มันไม่ใช่การผูกพัน
Nó không phải là sự trói buộc.
ไม่มีแม้กระทั่ง ตัวไม่มี
Không có, ngay cả chính cũng không có.
ไม่ใช่ไม่แค่ไม่
Không phải không chỉ với không.
ไม่ก็คือไม่มีขอบเข
Không có nghĩa là không có giới hạn.
ต เลยไม่เลยไม่ไม่
Đi qua không, đi qua không không.
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็ไม่มี
Không lấy
ขอบเขต ไปเลยสิไม่มี
cả lấy cả không lấy cũng là không có
ที่สุดไม่มีประมาณไปเลย
giới hạn đi con, vô tận vô biên đi.
อย่ามาแค่
Đừng giới hạn.
ให้มันหมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่ เอา
Cho nó hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่ก็ไม่มีขอบเขตไปเลย
Không cả không cả không không cũng không có giới hạn đi.
อย่ามาแค่ไม่ไม่ไม่
Đừng chỉ giới hạn ở không, không không.
ให้มันหมดทั้งไม่หมดทั้งไม่ไม่
Hết cả không, hết cả không không.
เลยเอาเลยไม่เอาไปลูกไม่มี
Qua lấy qua, không lấy lấy, không có ranh giới.
ขอบเขตไป อย่ามาอยู่แค่เอาแค่ไม่เอา
Đừng chỉ giới hạn ở lấy hay không lấy.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có ngay cả chính cũng không có.
หมดตัวหมดบานช่วยกันดิ หมดตัวหมดบานช่วยกัน
Hết miệng hết lời giúp nhau, hết miệng hết lời giúp nhau.
หมดตัว หมดช่วยกัน ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเต็มที่
Không lấy
หน่อย
ngay cả chính cái không lấy.
แต่มันเคว้งคว้างมันรู้สึกเคว้งคว้างกวัดแกว่งแสดง ว่า
Nếu mà cảm giác chông chênh
มันยังมีตัณหาซ้อนอยู่
tức là tham ái đang chồng vào,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอามันจะเคว้งคว้างไป
không lấy
ไหนได้มันจะกวัดแกว่งไปไหนได้
chính cái không lấy thì làm sao mà chông chênh được?
มันไม่มีตัณหาในการจะไปกวัดแกว่ง เคว้งคว้างอะไร
Không có tham ái trong việc chông chênh,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอา
không lấy ngay cả chính cái không lấy,
สละแม้กระทั่งตัวสละ
xả đi ngay cả chính cái xả đi,
ละ แม้กระทั่งตัวละ
bỏ ngay cả chính cái bỏ,
มันจะไปกวัดแกว่งอะไรเคว้งคว้างอะไร เลื่อนลอยอะไร
thì làm sao chông chênh được?
สับสนอะไร ที่มันสับสนเพราะตัณหายัง แทรกซ้อนอยู
Làm sao mà nhầm lẫn được?
่
Bởi vì là tham ái nó chồng vào.
ที่มันยังกวัดกวัดแกว่งก็เพราะตัณหามันเสี้ยมตัวรู้เสี้ยมตัว เห็นอยู
Cái chông chênh bởi vì là tham ái đang thích cái thấy, thích cái biết.
่ ที่มันยังอะไรกับอะไรเยอะอยู่ก็ตัณหามันยังเสี้ยมยังแทรกอย
Cái mà cái gì cái gì nó đang nhiều bởi vì tham ái.
ู่ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอา
Không lấy ngay cả chính cái không lấy,
สละแม้กระทั่ง ตัวสละ
xả đi ngay cả chính cái xả
มันจะกวัดแกว่งไปไหนเล่า
thì làm sao mà chông chênh được?
เต็มที่เลยทุก อย่างสละแม้
Tuyệt đối
กระทั่งตัวสละ
mọi thứ, xả đi ngay cả chính cái xả đi,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอา
không lấy ngay cả chính cái không lấy,
แล้วมันก็จะไม่กวัดแกว่งไม่เคว้งคว้าง ไปเอง
thì nó sẽ không chơi vơi, không chông chênh, tự động.
ไม่เป็นปัญหาในการกวัดแกว่ง เคว้งคว้างไปเอง
Không là tham ái trong việc chơi vơi chông chênh,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
không lấy ngay cả chính cái không lấy,
ทุกอย่าง พร้อมกัน
mọi thứ đồng thời.
มัวแต่อะไรกับอะไรก็ มัวแต่ตัณหา
Mải mê cái gì cái gì
เติมเชื้ออยู่เรื่อย
thì tham ái nó thêm nhân.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
Có,
เอาละตั้งแต่พรหมโลกจนถึงเวจีมหานรก ในโลกธาตุสังสารวัฏจักรวาลแห่งเวรแห่งกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น หมดเวรหมดกรรมเนาะอโหสิ
อโหสิ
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 อโหสิ